สวัสดีครับ ผมนาย Tom Channgam ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนชุมชนนาทมโคกก่อง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นท้าทาย เพื่อใช้ประกอบการขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ สำหรับประเด็นท้าทายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ เป็นประเด็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้เรื่องวงจรไฟฟ้า โดยใช้ชุดการทดลอง วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนของนักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น จากสภาพปัญหา ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ พบว่าในเรื่องของวงจรไฟฟ้า นักเรียนไม่เข้าใจเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า เนื่องจากนักเรียนคิดว่าเรื่องไฟฟ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว สำหรับเด็กในชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว ยัง มีความรู้ที่ไม่มากพอไม่กล้าที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า ทำให้นักเรียนไม่สนใจเรียน เมื่อสอบวัดความรู้ปรากฏว่านักเรียน มีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ทั้งการทดสอบก่อนเรียนและการทดสอบ หลังเรียนด้วย ดังนั้นครูผู้สอนจึงได้ นำ เรื่องนี้มาเป็นประเด็นประเด็นท้าทายที่จะแก้ปัญหา โดยครูผู้สอนได้นำชุดการทดลองนะครับ เป็นชุดวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เพื่อใช้ประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอน นี่คือชุดวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ในชุดนี้ ก็จะมี วัสดุอุปกรณ์ประกอบการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งครูผู้สอนเองก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาวิชารายละเอียดต่างๆ รวมไปถึงได้ นำนักเรียนที่เป็นตัวแทนตัวอย่างนะครับ ได้มาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนักเรียนได้ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ตัวนักเรียนเองเมื่อได้เห็นเพื่อน ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วก็เกิด ความอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นคุณครูก็เลยได้แบ่ง กลุ่มของนักเรียนนะครับ ออกเป็นกลุ่ม ละ สี่ถึงห้า คน แล้วก็ได้ช่วยกันระดมความคิดต่อวงจรไฟฟ้า ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านี้ คุณครูจะย้ำอยู่เสมอว่าการต่อวงจรไฟฟ้านี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้เรียน ไม่ควรให้เด็กนะครับไม่ควรที่จะให้นักเรียนไปต่อวงจรไฟฟ้า เองที่บ้าน นะครับเพราะ จะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับก็ได้ย้ำแล้วก็ตักเตือนนักเรียนไปแล้วในสื่อการเรียนการสอนนี้นะครับเมื่อนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนปรากฏว่านักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการต่อวงจรไฟฟ้าและนักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนเรื่องวงจรไฟฟ้าโดยผ่านทาง สื่อการเรียนการสอน นะครับทางชุด วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนี้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีกล้าที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ทำการทดลองนะครับตามกลุ่มของตัวเองนักเรียนก็ได้ระดมความคิดแก้ไขปัญหาจนทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ผลการทดลองนะครับผลการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนนักเรียนก็สามารถต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ออกมาทุกกลุ่มและทุกคนก็ได้ เรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเข้าใจเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมากยิ่งขึ้น คุณครูก็มีการสอบถาม นะครับทั้งเป็นรายกลุ่มนะครับทั้งเป็นรายบุคคลนะครับให้ช่วยกันตอบคำถามของคุณครูที่ว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่สำคัญกี่ส่วนนักเรียนก็สามารถตอบได้แต่ละส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนักเรียนก็ตอบคำถามถูก และผลการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในชุดการทดลองนี้นักเรียนก็สามารถต่อวงจรไฟฟ้าได้เป็นผลสำเร็จไฟฟ้าสว่างโดยผ่านทางแบตเตอรี่หรือว่าก้อนถ่านไฟฉาย แล้วก็ผ่านทางสายไฟนะครับสายไฟนำไปสู่ ตัวหลอดไฟนะครับกระแสไฟฟ้า ไหลครบวงจรกระแสไฟฟ้า นะครับโดยหลอดไฟสว่าง ดังนั้นผลการทดลองในชุดการทดลองนี้นักเรียน ได้รับความรู้ นะครับ ในอีกชุดหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สามส่วนไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สายไฟแล้วก็หลอดไฟนะครับ คุณครูก็ได้นำความรู้นี้ไปต่อยอดโดยนำอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ามาเชื่อมโยงนะครับกับความรู้นี้นั่นก็คือสวิตช์ไฟฟ้า นะครับเป็นองค์ประกอบเสริมเข้าไป โดย คุณครูก็ได้อธิบายแล้วก็ให้นักเรียน ทดลองแล้วก็ช่วยกันประกอบในแต่ละกลุ่มนักเรียนก็ระดมความคิดแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นผลสำเร็จผลงานที่เกิดขึ้นนักเรียนก็ต่อวงจรไฟฟ้า นะครับ ครบ วงจร สวิตช์ก็ต่อเพิ่มเข้าไปและสามารถที่จะเปิดปิด ไฟฟ้าได้ เป็นผลสำเร็จแสดงให้เห็นว่านักเรียนเกิดองค์ความรู้แล้วก็สามารถที่จะช่วยกัน ระดมความคิด จนทำให้ผลงาน เป็นมีผลงานเป็นผลสำเร็จดังนั้นการเรียนรู้นี้ ผ่านวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ แล้วก็จากการที่คุณครูได้สอบถามนะครับ นักเรียน เป็น รายกลุ่มรวมไปถึงให้นักเรียนระดมความคิดนักเรียนสามารถตอบคำถามคุณครูได้แล้วก็เกิดองค์ความรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับรวมไปถึงคุณครูได้ทดสอบ การเรียนการสอนนะครับได้ทดสอบองค์ความรู้ของนักเรียนโดยการวัดประเมินผลทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนปรากฏว่านักเรียน ทำคะแนนมีผลสัมฤทธิ์ที่ สูงขึ้นถือว่ามีการพัฒนา นะครับดังนั้น การจัดการเรียนการสอนนี้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของวงจรไฟฟ้าได้ นะครับในส่วนของประเด็นที่นักเรียนมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของวงจรไฟฟ้าจากที่นักเรียนบอกว่านักเรียนกลัวเรื่องของไฟฟ้า ไม่กล้าที่จะต่อวงจรไฟฟ้าคุณครูก็ได้อธิบายไปว่า วงจรไฟฟ้านี้เรามีความรู้เบื้องต้น เพื่อที่จะต่อยอด นำไปสู่องค์ความรู้ใหม่ๆที่จะที่เราจะได้เรียนในอนาคตในระดับที่สูงขึ้นไป ดังนั้นความรู้พื้นฐานนี้นักเรียนมีไว้เพื่อเข้าใจวงจรไฟฟ้า นะครับทัศนคติของนักเรียนก็เปลี่ยนไป แต่คุณครูก็ไม่ลืมที่จะตักเตือนในเรื่องของ การต่อวงจรไฟฟ้าที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับโดยเฉพาะนักเรียนไปต่อวงจรไฟฟ้าเองที่บ้านนะครับซึ่งมีกระแสไฟฟ้าที่แรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะครับคุณครูก็ได้ตักเตือนแล้วก็เน้นย้ำ กับนักเรียนนักเรียนก็เข้าใจ ว่าการทดลองนี้เป็นการทดลองวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเพียงแค่นั้นเอง นะครับในเรื่องของทัศนคติที่นักเรียนมีแง่ลบหรือว่ามีทัศนคติที่กลัวต่อการต่อวงจรไฟฟ้าก็หมดไปนักเรียนก็มีทัศนคติที่ดีขึ้นรวมไปถึง ในเรื่องของความสนใจของนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นักเรียนสนใจเรียนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแตกต่างจากการเรียนการสอนก่อนหน้านี้ที่นักเรียนไม่เข้าใจ แล้วก็ พอไม่เข้าไม่เข้าใจเสร็จนักเรียนก็ไม่สนใจเรียนแต่พอคุณครูได้นำสื่อการเรียนการสอนนี้มาใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชุดวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนักเรียนก็มีความกระตือรือร้นและสนใจเรียนมากขึ้นสำหรับประเด็น ประเด็นท้าทายเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวงจรไฟฟ้าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ